เข้ามาอะไรกะขันเข้ามาขันเข้ามาไล่สดกะว่า มาอวดนั่นอวดนี่โอ้ยไก่กูมีเฮียนเฮียนอยู่ในสูไก่มีอันโตเกียวมิวสิกเขามีหมองอยู่แน่ เสียอยู่แต่สูทันบอกเสียแต่สำล้านแต่สูผู้เดียวนันตี ไก่โตเกียวมิวสิกเขาได้มีหมองอยู่หมองซักหมองหมองเศร้าบอกพักหมองหยังแน่ เราสิอยู่แต่ผู้เดียวเอาโลดเว้ยสิมีบ้านแต่ผู้เดียวบ่ให้มืออื่นมีบ้านนำสิบ่หรือจังได๋ซั่นเด ข่อยหมายความว่าไล่สดขึ้นนี่มาอวดอีกแล้วอวดจังใดนี่บ้านของทีมงานโตเกียวมิวสิกค่ายโตเกียวมิวสิกเขาเอาไว้อยู่นำกันหลายๆคน หลังนี้น่ะคือโตเกียวมิวสิกอยู่ มองนี่คือโตเกียวมิวสิกนี่ โตเกียวมิวสิกที่น้องซีกอกซีแกมลูกเต้าเหล่าหลานโตเกียวมิวสิกจะได้พักอาศัยกันคืออยู่ที่นี่ เนื้อบอ อืม สูสิอยู่แต่ผู้เดียวแต่สูสิเลิศแต่ผู้เดียวแต่บ่สู้ก็สิไปค่ายโตเกียวมิวสิกเขามีบางบ้านอยู่ตีเขาก็บ้านมีหยังเขาก็เซาเฮียนเซาซ่านอยู่ ห่วยเขาก็เซาเฮียนเซาซ่านอยู่สูสิไปเอ้ยอวดอีกแล้วบ่ได้อวดจ้ามันเป็นหมองอยู่หมองแรกของเขาเขาหัวแต่มีหมองอยู่ เขามาเฮ็ดงานปีนึงเขามาสร้างค่ายปีนึงนี่เขาหัวแต่มีหมองอยู่นี่เขาเพิ่งจะได้สร้าง เขาไม่ว่าเขามีแต่ใดมาแต่ใดได้ไปหรอกเขาหัวแต่มีหัวแต่ได้สร้างนี่เขาพากันไปไล่สดกุ้มไปจน จนดากเลียจนนาเลียเป็น ออกคอนเสิร์ตจนว่าดากเลียก้นแตกดากแตกไร้ง่าเบิดส่วนเขาสิได้มาอันนี้ซ้ำนี่นะ เขาไม่ได้นั่งเทศคือละมาเด้อมาเด้อมาเด้อเด้อเป็น นี่นะครับพามาดูบรรยากาศอุ้ยอันนี้ขึ้นโค้งสูงละ ขึ้นโค้งไงเหรอพี่น้อง อันนี้ห้องซ้อมใหญ่นะครับห้องซ้อมใหญ่ ห้องซ้อมใหญ่ตรงนี้จะเป็นอ่า เป็นห้องดนตรีพี่น้องซ้อมดนตรีซ้อมเต้นซ้อมอะไรได้หมดเลย ซ้อมดนตรีซ้อมเต้นอันนี้เป็นทางเข้า อันนี้จะเป็นทางเข้า อันนี้จะเป็นทางเข้าพี่น้อง อันนี้จะเป็นทางเข้า อันนี้ทางเข้าสวยๆ อุ้ยใหญ่อยู่นะเวอร์อยู่นะ เขาเรียกว่าพเขาเรียกว่าพาความภาคภูมิใจของ ของโตเกียวมิวสิกที่เขาเพิ่งจะมีที่อยู่เพราะที่ผ่านมาเขาก็เช่าคนมาเลยตลอด อืมที่ผ่านมาเขาก็เช่ามาเลยตลอด เขาไม่ได้มีคนมาแต่งมาหาไว้ เขาได้บอก เขาไม่ได้มีคนมาแต่งมาหาไว้เขาทำใหม่กันหมดเขาสร้างขึ้นมาเหมือนกันหมดด้วยน้ำพักน้ำแรงของพวกเขาชาวโตเกียวมิวสิก เห็นบ่เนี่ย อันนี้นะครับ จะเป็นบรรยากาศ อัปเดตให้ เอฟ ซี ดูว่า ว่าบริษัทนี้เขาทำเร็วมากนะครับเหตุเร็ว แต่ตามจริงแล้วอ่ะโครงสร้าง มันก็ป้องกันอยู่แต่ว่าถ้ามันมาแรงๆจริงๆมันก็เอาไม่อยู่หรอกพูดถึงว่ากระไดมันก็เอาบ่อยู่ดอกพี่น้องมันก็เอาบ่อยู่ดอกให้เวลามากกระได อืม นะครับ เดี๋ยวนี้ จีบปากจีบคอย่ายอันนี้ไม่ค่อยจีบปากจีบคออะไรมันเป็นอย่าง การที่คนเราพูดน่ะ จับจีบปากจีบคอน่ะมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาทักทายคนอื่นหรอกอืมแต่ตัวเจ้านั่นก็ยังปวดขี้แต่ตัวเจ้านั่นก็ยังกินขี้สีนอน บางทีคนเราอ่ะ บางที่คนเฮาเนาะมัน ก็จะวางไหนเนาะ โตแต่อายุใหญ่แต่อายุก็มีเด้ ใหญ่ซื่อๆเฒ่าซื่อบ่มีบ่มีบ่มีระบบระเบียบในการจัดการบริหารคำบอกเจ้าของนี่มันก็ยากอยู่ สุดท้ายแล้วการที่เราพูดอะไรแล้วมันเอาคืนไม่ได้ข่อยข่อยก็ขนาดข่อยอายุซ้ำนี่ข่อยก็ยังคืนได้เนาะ ส่วนเฒ่าปานนั้นนะสิมาหาเหม็นหมู่จีบปากจีบคออีหยัง อืม แล้วว่าเจ้าของมาสั่นปากก็เป็นหอยปังย่างบอกคือมันก็บอกหอยปังโอ้ยมาบอกให้หมู่ หรือว่าเจ้าของบอกขึ้น หน้าเคลื่อนคันบักเบงนี่ เสือถ่วงคนนั้นคนนี้จีบปากจีบคออันเห็นบ่เราใครว่าคันคันได้บอกคนนั้น ปกติหนึ่งอันได้พี่น้อง แล้วบอกเจ้าของว่าสั่น ถึงโสถึงเบิดอายุไขแล้ว จีบปากจีบคอมันก็มันเป็นอย่างดอกเขาเขากับบอกจังซี่ล่ะเขาว่าอะไรดอกเขาบอกว่าจังซี่แต่เกิดแล้ว เทวดาเขาสั่งสางให้เป็นแบบนี้แล้ว เทวดาเขาเพิ่นร่างสรรค์แล้วว่าให้เป็นจังซี่ หนึ่งกับ หนึ่งก็ออกสาวสองก็จีบปากจีบข้อสามก็อ่อนแอน นี่กู จุดบังไฟยัดหูดากอยู่ดอก ซุ้ม สองพันซุ้มปีหนึ่งแปดแปดแปดเก้าเก้าเก้า บ่หูจักโลกแห่งอนาคตโลกแห่งความทันสมัย เบิ่งซื่อๆนั่นน่ะเด็กน้อยเขาหากินหาอยู่เป็นยกย่อปอปั้นสรรเสริญเขาเป็นหยัง ให้เขาเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมนั่นเปียง อืมใครก็เขาสิไปเกเรสมเรเทเมา ไป ใครก็สิมันสมเรเทเมาเกเรอยู่นี่ เห็นเขาสั่งเขากินเขาเปียงนี่หู้จักโอ้ยดีเนาะเป็นเด็กน้อยรุ่นใหม่หาอยู่หากินผ้ากันสั่งผ้ากันเปียงจะเป็นเก่งคักเนาะก็บอกไปพิมพ์ไปที่ล่ะ โอ้ย อย่างนี้ก็มาไลฟ์สดให้คนดูเนาะสั่นแต่ตัวเจ้าของกันยังงัน เอาตัวบรอดอยู่ ดูตัวอย่างเด็กน้อยรุ่นใหม่ ทำไมเขาถึงมีแนวคิดก้าวไกลสามารถอายุ ยี่สิบสี่ ปีสามารถควบคุมคนได้เป็นร้อยเป็นพันคนบริวารเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ไปใส่เขากับสวัสดีสวัสดีเขาก็ยกย่อปอปัน เบิ้งเขาที่ล่ะจะได้ไปปรับใส่ บอกลูกบอกหลานเจ้าของมันเป็น แนวทางดีๆเพื่อจะไปอิจฉาจะลูกตาต่อเพื่อนอืม ลูกเพิ่นดีกับว่าย่องเพิ่นหลุดตัวเอาโอ้ไปเบิ้งลูกเพิ่นตะลาไปเบิ้งบ้านเพิ่นทุกเพิ่นคือจะเลื่อนแท้ แต่ข่อยสิได้ฮอดซุมื้อข่อยก็ไปเบิ้งคนเด้อผู้เขาได้ผู้เขามางเขามีเขาจะเลื่อนเขาพัฒนานี่เขาเฮ็ดจังใด เขาเดินทางจังใดเขาอ่อนน้อมถ่อมตนเขา ว่านอนสอนง่าย รู้จักแก้ไขพัฒนาปรับปรุงเออและพัฒนาเวลาตลอดเวลาแล้วตื่นตัวตลอดเวลาอยู่กับโลกใบนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ต้องเป็นปีที่ตื่นตัวตลอดเวลาไม่สามารถเป็นปีที่ ขี้คร้านคันขี้คร้านก็คือ ก็คือที่รวยแล้วถ้าใครขี้คร้านอยู่ที่รวย ยุคนี้เป็นยุคของคน ขยัน อืม เฮาเฒ่าแล้วเฮาใหญ่แล้วนี่เฮาเล่น Facebook ให้มันมีประโยชน์ เฮ็ดคลิปเลี้ยวให้มันได้เงิน ข่อยบอกเสมอว่า เอฟ ซี ข่อยนั่นตัดคลิปข่อยไปลงเลยให้มันได้เงินข่อยอยากให้ เอฟ ซี ข่อยได้เงินคลิปเลี้ยวเขาพักขนาดเดือนละ สามหมื่น สี่หมื่น แฟนคลับอ้อนขามอ้อมแอวข่อยนี่เจ้าเอ็มว่าเขาตัดคลิปแล้วน่ะเขาได้เงินเดือนละกี่หมื่น หกเจ็ดหมื่นเขามีทีวีเขาบ่บอกคนคนเขาอยากคนหูแต่ข่อยอยากให้เจ้าหูว่า เอฟ ซี ข่อยแต่ละคนที่เขาตัดคลิปข่อยไปลงนี่เขาได้เงิน เขาได้เงินกันนะ Facebook เขาให้เงินทุกวันนี้น่ะ Facebook จ่ายเงิน ติดตามผู้ใหญ่ฟินแลนด์ติดตามธรรมดาไม่ไม่ใช่ธรรมดานะได้เงินด้วยดูดคลิปมาบัดนี้เอาไปลงช่องนั่นช่องนี้ เหรียญขึ้นบุ้ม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 ขึ้นเดือนละห้าหมื่นหกหมื่นใส่แสบๆงานกับผมไปเฮ็ดกูก็ตัดคลิปอย่างเดียวกูก็ติดตามอย่างเดียวชื่นชมยกย่องปอปันหลักก็ได้เงินพร้อม สิ่งที่อยากให้ทำตรงนี้อย่าไปเรียกอย่าไปเป็นแบบว่าคนคนรุ่นเก่าที่แบบว่าล้าหลังแล้วมาเขียนเฟซบุ๊กบ้าๆบอๆอย่าทำเถอะอย่างนั้นนะมันบ่ได้เงิน คอยอยากให้ เอฟ ซี เฮาแบบแม่ๆเฮาหรือแบบคนที่แบบว่า เป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่แบบว่าเออติดตามแล้วได้เงินมีรายได้ติดตามบักบิ๊กบักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยบ่เสียเปล่านะเว้ยติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยติดตามแบบได้เงินได้คำได้ความสนุกและได้ได้คลิปเลี้ยว คอยอยากให้เจ้าได้เพื่ออย่างดวง อยากให้ได้สุขคนเงินน่ะเงินทองกองแก้วอยากให้ได้สุขคนอีดี คอยมีแต่ความอยากให้มุเจ้าได้คอยบ่ขี้ที่เด้คอยคอยขี้ที่เดี๋ยวคอยบ่เบาเด้ คันคอยได้ยายมุเจ้าได้นี่ไป เซเซเซไปไปจะไม่เงียบใส่รถไป อย่างที่หัว เรา โอ้ย เน็ตหลุดดีดี อืมเน็ตหลุดดีดี เน็ตหลุดดีดีพี่น้อง โอ้ ข่อยนายเน็ตเฟซบุ๊กข่อยแล้ว ข่อยอิสระนายอิสระเบื่อเฟซบุ๊กเน็ตข่อยแล้วมันหลุดดีหลาย